สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวเวียดนามที่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ Bich Tuyen แล้วก็ความคิดเห็นของทางฝั่งแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ซึ่งเขามองว่า Bich Tuyen เนี่ยจะกลับมาได้ด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม คือ Bich Tuyen เนี่ยถอนตัวไปแล้ว แล้วก็มีแฟนวอลเลย์บอลที่ไม่พอใจเยอะ แต่ว่าก็จะมีแฟนวอลเลย์บอลที่เขาให้กำลังใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจเช่นกัน คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าฟังคำพูดของเหงียนตวนเกียรเนี่ยเราจะเห็นว่าเหงียนตวนเกียรเนี่ยในซีเกมเขาพูดลักษณะเหมือนกับว่าจะไม่ใช้ทาง Bich Tuyen แล้ว แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าช่วงนี้ก็มันมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็คงจะรู้สึกอับอาย หรือรู้สึกเสียหน้าที่ทาง Bich Tuyen ไม่ตรวจแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลไทยเนี่ยก็อาจจะมีเข้าไปแซวหรือว่าอะไรบ้าง ก็เลยไม่ยอมแพ้ ผมมองว่าเป็นความรู้สึกเป็นความรู้สึกส่วนตัว หรือเป็นความคิดส่วนตัวเท่านั้นที่เขา มั่นใจว่า Bich Tuyen จะกลับมา แต่ว่าไหนๆเขาพูดนี้นะครับเขาก็พูดในลักษณะที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Bich Tuyen ไม่ใช่ผู้ชายนะ Bich Tuyen เป็นผู้หญิงนี่แหละ แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ take ฮอร์โมนนี่คือสิ่งที่เขาพูดนะครับทำให้เขามั่นใจว่าเขาเนี่ยทาง Bich Tuyen จะกลับมาได้ด้วยเหตุผลที่ว่าก็ถ้าเกิดว่าไม่ take ฮอร์โมนแล้วเนี่ยร่างกายก็จะกลับสู่สภาพปกติ แล้วก็จะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้นี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือต่อให้มีการตรวจเพศก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะ Bich Tuyen ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แล้วก็พอถึงเวลานั้นเวลาตรวจฮอร์โมนก็ไม่เจอนี่คือเหตุผลหนึ่งเลยนะครับว่าก็คือเขามั่นใจว่า Bich Tuyen เป็นผู้หญิงที่ take ฮอร์โมนเท่านั้นเขาก็เลยคิดว่ายังไงซะก็รอด ส่วนอีกความคิดเห็นอ่าอีกอ่าความก็คือ ความคิดส่วนใหญ่อีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมันจะมีสองแบบเนี่ยก็คือเขาบอกว่าในการแข่งขัน ซีเกม แล้วก็ เอ วี ซี Nation Cup ซึ่ง เอ วี ซี Nation Cup เนี่ยเราไม่ได้แข่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ซี วี League ก็คือเราจะเจอเขา เอ วี ซี Nation Cup แล้วก็ ซี วี League เนี่ยเขามั่นใจว่า เอฟ ไอ วี บี ไม่ได้เข้ามายุ่ง ดังนั้นเขาก็มั่นใจว่าทางฝั่งอ่าก็คือ เอฟ ไอ วี บี เนี่ยไม่สามารถเข้ามาตรวจหรืออะไรได้ ซึ่ง ก็อะไรครับผมแฟนวอลเลย์บอลเขาอาจจะไม่ได้ตามข่าวก็ได้ว่าจริงๆแล้วซีเกมเนี่ยเริ่มจะมีการตรวจแล้วก็คืออย่างเป็นทางการนะครับมีข่าวว่าจะตรวจ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับเพราะว่าเขามาคอมเมนต์บ่อยเหลือเกินก็บอกไปแล้วนะครับว่าก็ตรวจนะซีเกมนะตรวจนะแต่ถ้าถ้าเขามั่นใจว่าไม่ตรวจก็ส่งมาเลย ซึ่งจริงๆแน่นอนนะครับว่าความคิดเห็นแฟนวอลแฟนวอลเลย์บอลก็ส่วนหนึ่งเขามั่นใจว่าแบบนี้ แต่ว่ามันก็ต้องอ้างอิงข้อมูลที่ถูกต้องด้วยส่วน เอ วี ซี Nations Cup เนี่ยเชื่อว่ายังไงซะก็มีการตรวจเพราะว่าจากกรณีประประเด็นเนี้ยที่ Bich Tuyen เขาถอนตัวเนี่ยเดี๋ยว เอ วี ซี Nation Cup เดี๋ยวมีการตรวจแน่ๆ แล้วก็น่าจะมีชาติอื่นที่เขาร้องเรียนแน่ๆ ดีไม่ดีหลังชิงแชมป์โลกเนี่ยเดี๋ยวต้องดูนะครับ เอฟ ไอ วี บี จะมีบทลงโทษอะไรกับทางเวียดนามบ้าง นี่ก็เป็นเหตุผลของทางแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่เขาไม่ได้อ้างอิงข้อมูลจริงหรือจากข่าวอะไรแต่อย่างใดนะครับ อย่างแรกเลยเอาโอเคเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงอันนี้แหละ แต่ว่าตอนนั้น take ฮอร์โมนแล้วก็ถ้าไม่ take ฮอร์โมนก็สามารถกลับมาเล่นได้ สมมุติว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ความแข็งแรงของ Bich Tuyen ก็จะหายไปเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวแหละเอาโอเค ต่อให้เป็นกรณีนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้ากรณีเป็นผู้ชายแล้วเป็น สมมติรายการสามรายการเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่มีการตรวจ อันนี้ข้อมูลก็ถือว่าผิดแล้วนะครับ เพราะว่าอ้างอิงจากทางนายกสมาคมเนี่ยคือซีเกมตรวจแน่นอน ทาง เอ วี ซี ส่งเรื่องมาที่มนตรีซีเกมแล้วนะครับ ยังไงก็ตรวจ แล้ว อีกเรื่องเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ เอ วี ซี Nations Cup แล้วก็ ซี วี League เนี่ยก็น่าจะมีมาตรฐานที่มีการตรวจมากขึ้น คือ ซี วี League เนี่ยมีแค่สี่ทีม ไม่รู้ว่ารายการนี้จะรอดหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ามีการตรวจ เพราะว่ามันมีน้ำหนักคะแนนนะครับ ชาติอื่นขอตรวจหรืออะไรเนี่ย ก็มันก็น่าจะดีกว่าเพื่อก็คือ เอฟ ไอ วี บี อาจจะเข้ามาแจมเลยก็ได้ ขณะที่ เอ วี ซี Nation Cup เนี่ยดูแล้วยังไงก็รอดยาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปแบบนั้นจริงๆโดยเฉพาะรายการ ซี วี League ถ้ามีแค่สี่ชาตินะครับ แล้วอยู่ๆ Bich Tuyen ก็โผล่มาเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนก็ไม่โอเคแน่นอน รวมไปถึงแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสตีกลับค่อนข้างเยอะนะครับ แฟนคลับของ Bich Tuyen ก็หายไปเยอะ แต่แฟนกับแฟนคลับที่ยังชอบเขาเนี่ยก็ยังมีแต่แน่นอนว่าลองคิดดูนะครับ Bich Tuyen ลงไปจะเป็นยังไงอารมณ์แค่อารมณ์ยังไงอะไรอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าพูดถึงสามรายการ ซี วี League ซี Game แล้วก็ เอ วี ซี Nation Cup เนี่ยสองรายการผมเชื่อว่าตรวจแน่ๆก็คือ ซี Game แล้วก็ เอ วี ซี Nation Cup ส่วนวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยังไงซะรายการใหญ่ขนาดนี้หาผู้ชนะไปโอลิมปิกเนี่ยยังไงก็ต้องตรวจ แต่ว่า ซี วี League เนี่ยมันสี่ชาติเท่านั้นเองไม่รู้ว่าจะมีการตรวจจริงๆจังๆหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละครับผมถ้าเกิดว่ามีการ ไม่ไม่มีการตรวจหรืออะไรเนี่ยมันต้องมีการร้องเรียนแหละแต่ถ้ามีการตรวจก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จากที่ทางนายกบอกเนี่ยก็คือทาง เอฟ ไอ วี บี จะให้เป็นมาตรฐานเดียวกันโดยเริ่มจากทัวร์นาเมนต์ระดับโลกแบบนี้แล้วก็ไปทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ระดับโซน ก็ต้องติดตามดูนะครับว่า Bich Tuyen จะหนีการจับกุมได้หรือเปล่าแล้วก็ซีเกม <laughs> น่าสนใจมากๆคือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยหลายคนคาดการณ์ว่า Bich Tuyen จะถอนแล้วก็ถอนจริงๆนะครับโดยที่ให้เหตุผลค่อนข้างตลกนิดนึงว่า ก็คือ ทาง เอฟ ไอ วี บี เหมือนไม่เท่าเทียมเขาก็อยากได้ความเท่าเทียมแต่จริงๆแล้วตัวเองที่มาเล่นรายการผู้หญิงเนี่ยโดยที่ไม่ยอมตรวจสอบอะไรเลยทั้งๆที่หลายคนคาใจก็ถือว่าไม่เท่าเทียมอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ